ชมรมถ่ายภาพนครลำปางจัดนิทรรศการภาพถ่ายนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นครลำปางค่ะ ที่หอศิลป์ถนนคนเดินกาดกองต้าลำปาง ชมรมถ่ายภาพนครลำปาง ร่วมกับหอศิลป์ลำปาง จัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายบอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดลำปาง ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงผลงานของสมาชิก ชมรมถ่ายภาพนครลำปาง และผู้ที่รักการถ่ายภาพ โดยภาพถ่ายที่นำมาแสดงในครั้งนี้ เป็นภาพถ่ายแหล่งท่องเที่ยวทั้ง 13 อำเภอในจังหวัดลำปาง และแหล่งธรรมชาติที่มีความสวยงาม เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางสำหรับในการจัดงานครั้งนี้มีภาพถ่ายที่นำมาแสดงมากกว่า 100 ภาพ ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจเข้ามาร่วมชมกันเป็นจำนวนมาก นายสุริยาพลละคร ประธานชมรมถ่ายภาพนครลำปางกล่าวว่า กิจกรรมนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของชมรมถ่ายภาพนครลำปาง เป็นการเชิญชวนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับชมรม ซึ่งตลอดในเดือนพฤษภาคมนี้ ทางชมรมถ่ายภาพนครลำปาง จะกำหนดจัดขึ้นทั้งเดือน ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ที่หอศิลป์ถนนคนเดินกาดกองต้าลำปาง ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา และในวันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ยังมีการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายเช่นเดิม แต่ภาพที่นำมาแสดงจะเปลี่ยนใหม่ตามคอนเซปต์ในแต่ละอาทิตย์ที่ทางชมรมได้กำหนดไว้ และยังได้มีการจัดกิจกรรมพิเศษให้แก่ผู้ที่เข้าร่วม เป็นกิจกรรมที่จะนำผู้เข้าร่วมไปถ่ายภาพวิถีชีวิตของชุมชนถนนคนเดินกาดกองต้า เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของตนเอง และจะได้มีการแนะนำการใช้งานของกล้องถ่ายภาพ เลนส์ และการปรับแต่งในการใช้งานต่างๆ ของตัวกล้อง ตลอดจนให้ผู้เข้ามาร่วมงานได้ฝึกปฏิบัติจริง จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม กับชมรมถ่ายภาพนครลำปาง ได้ในวันและเวลาดังกล่าว โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ